สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้ค่ะซึ่งแต่ละลัคนาราศีที่สมัยได้หยิบยกมานี้ จะไม่มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าอันดับ 3 เราจะหยิบยกมาพูดและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีซ่อนอยู่ในดวงชะตาของคุณ ในระยะนี้ถือเป็นช่วงขาขึ้นของดวงชะตา แม้ว่าดาวพระพฤหัสจะยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา แต่ว่าดาวพระพฤหัสเองนั้นก็กำลังจะมุ่งเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นปฐุมเกณฑ์ค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภหลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของคุณจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ได้รับการเกื้อกูล สนับสนุน ก่อให้เกิดโชคลาภแต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังอยู่ในช่วงของการแก้ไข ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีความอึดอัดความกังวลใจและความเครียด ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้เกิดขึ้นนั้น ก็ล้วนแล้วขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรมของเจ้าชะตาด้วยค่ะ ตั้งแต่ที่ดวงชะตาของคุณก้าวเข้าสู่เดือนเมษายนปี 2567 ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงที่ทำการโคจรยกย้ายราศีรวมไปถึงเดือนนี้จะเป็นจังหวะเดือนที่บุญกุศลหนุนนำเป็นอย่างดีค่ะบุญเก่าความดีเก่าที่คุณเคยทำมาจะเกื้อกูลและทำให้คุณได้รับกับดอกได้รับกับผล ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเน้นไปยังโชคลาภนะคะ โชคลาภในด้านการเงินการทองเงินฟลุกฟลุกมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมาในช่วงวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ค่ะซึ่งโชคลาภที่สมัยจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะว่า อย่านึกถึงเพียงเรื่องของเงินทอง โชคลาภโชคฟลุกฟลุกเงินพิเศษเพียงอย่างเดียว ให้พยายามนึกถึงเรื่องราวที่จะสนับสนุนตัวคุณให้ได้รับความก้าวหน้า อย่างเช่น คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ได้เจอกับเรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ที่จะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีเรื่องราวลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภของชาวพฤษภได้เช่นเดียวกัน หรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับโชคจากการทำงานจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองก็เป็นไปได้ค่ะ ในระยะวันที่1เมษายนปี 2567 นี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้โชคฟลุกๆมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้รับความสำเร็จมาอย่างตัวคุณส่งผลทำให้คุณมีความรื่นเริงบันเทิงใจส่งผลทำให้คุณมีเงินต่อยอดหรือเงินมาใช้ในยามขัดสนและสิ่งที่จะมากระตุ้นให้โชคให้ลาภแก่ชาวลัคนาราศีพฤษภก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ประการแรกเลยนะคะในช่วงวันที่1เมษายนปี 2567 อิทธิพลของดวงดาวจะกระตุ้นให้คุณได้รับโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านหรือเจ้าที่เจ้าทางในสถานที่ทำงาน หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชาอยู่อย่างเช่นวัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางของขลังต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่คุณมองไม่เห็นด้วยค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดในระยะนี้มีเกณฑ์การเดินทางไปทำบุญตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญก็จะสามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้รวมไปถึงความฝันต่างๆที่ชาวลัคนาราศีพฤษภฝันด้วยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการฝันแปลกๆหรือความฝันที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วความฝันลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นลางสังหรณ์เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างแก่ตัวคุณเพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ลองเฝ้าสังเกตดูนะคะว่าคุณอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างรวมไปถึงการกราบไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทางทั้งทางบ้านและสถานที่ทำงานก็ลองขอโชคขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยให้กับคุณค่ะ ประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่จะกระตุ้นให้ก่อเกิดโชคลาภแก่ตัวคุณนะคะก็เป็นในด้านของบุตรบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภเองหากคุณเป็นเจ้านายหากคุณเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าคุณอาจจะได้โชคลาภจากบุตรบริวารนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบริวารตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องหรือปริมาณความสำเร็จที่ลูกน้องทำได้หรืออาจจะได้รับมาซึ่งข่าวดีที่ลูกน้องนำมาให้ลักษณะนี้ก็ถือว่าล้วนแล้วแต่จะเป็นโชคลาภที่จะก่อเกิดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะและอย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่าโชคลาภที่พูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เราไม่ควรคาดหวังว่าจะเป็นแค่เรื่องของเงินทองเพียงอย่างเดียวอาจจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลจากบุตรบริวารการ support จากลูกน้องหรือการเต็มใจช่วยคุณในด้านต่างๆลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่เป็นพ่อแม่มีลูกหลานแล้ว ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้รับข่าวดีจากลูกหลาน ลูกหลานประพฤติตัวดีนำความชื่นใจบางอย่างมาสู่ตัวคุณและครอบครัว เป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูซึ่งกันและกันได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะก่อเกิดโชคลาภให้กับตัวคุณ หากใครชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารและลูกหลานไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันได้ค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่จะเกื้อกูลหรือสนับสนุนให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโชคมีลาภฟลุกๆนั่นก็คือเรื่องของการเดินทางค่ะและโชคจากทางไกลชาวพฤษภท่านใดในระยะนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนเดินทางเพื่อไปทำงานไปธุระปะปังหรือเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะมีโอกาสที่คุณจะนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอย่างเช่นเลขทะเบียนรถยวดยานพาหนะที่คุณใช้หรือเลขห้องเลขที่พักต่างๆนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้และหากชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดกำลังทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศติดต่อกันผ่านออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จได้รับความราบรื่นเป็นอย่างดีค่ะเพราะโชคลาภที่อยู่ทางไกลมักจะเกื้อกูลสนับสนุนให้ตัวคุณได้รับมาซึ่งผลดีและมีความราบรื่นในการดำเนินกิจการนั้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกื้อกูลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภให้มีโชคมีลาภมีเงินฟลุกๆหรือมีความสำเร็จในด้านต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะมาจาก3ประการนี้ที่สมัยได้บอกกล่าวกันไปนะคะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะวันที่1เมษายนปี 2567 ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านเฮงรวยปังประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ